สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับพี่ตี้นะครับซึ่งเป็นคนไข้ที่มีอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ตี้เล่าให้ฟังว่าอาการของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับมีอาการแบบไหนสำหรับใครที่มีอาการคล้ายๆแบบนี้อยู่นะครับจะได้เตรียมตัวหรือว่าจะได้มีวิธีการรักษาตัวเองได้ทันนะครับเดี๋ยวให้พี่ตี้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนั้นอาการที่พี่ตี้เป็นปวดแบบไหนบ้าง
ตอนนั้นอาการปวดของเราก็คือเราปวดจากท้ายทอยขึ้นมานะคะ
อืม
โดยเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรคือปวดมาเนี่ยปวด
ครับ
ปวดมึนเบลอ
อืม
แล้วทำให้ตาเราพร่ามัว
อืม
ความปวดของเราจากหัวเนี่ยมันมาไหลมาลงมาสะบัก
อืม อืม
ลงมาเรื่อยๆเป็นมา30 ปี
อืม
ยิ่งเจออากาศเย็นเรายิ่งปวดค่ะ
อ๋อครับตอนนั้นพี่ไปรักษาวิธีการแบบไหนบ้างเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็คือรักษาเองเนาะแล้วตอนหลังมาก็เลยเริ่มที่จะไปหาหมอ
อืม
ทานยา
อืม
แก้ปวด
ครับ
กับยาคลายเส้นค่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยทานมาประมาณ30 ปีอาการไม่ได้ดีขึ้น
อ๋อกินยาต่อเนื่องมา3-4ปีเลย
ต่อเนื่อง คุณหมอเขาก็เลยให้เข้าเครื่องสแกนเนาะสแกนหรือ
อาๆอืม
MRI สักอย่างหนึ่ง ก็เข้าไป2 ครั้ง
ล่าสุดเนี่ยที่พี่ตี้มีอาการดีขึ้นเนี่ยคือได้มารับสารอาหารเฉพาะทางไปทาน
ใช่
เดี๋ยวให้พี่ตี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
3 วันแรกที่เราทานเข้าไปอ่ะ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่ามันเบาลงเยอะมาก
อืม
แต่ยังไม่ถึงกับหายปวด
อืมแต่เบา
แต่ เบามาก
ตามมือตามแขนอะไรพวกเนี้ยเบาเบาลงไหม
เบาลงแต่อาการปวดศีรษะคือ
อืม
มันดีขึ้นมากจนเราแปลกใจว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
อืมเพราะมัน3วัน
ใช่มัน 3 วัน
ตอนนั้นคือมีวิธีการรับประทานอย่างไร
ตอนนั้นเราทานโพเฟก2 เม็ด
อา
แล้วก็เซเว่นออยล์อ่ะ2 เม็ด
โอเค
เช้ากับก่อนนอนค่ะ
ก็คือว่าอย่างละ2เม็ดเช้าแล้วก็เย็นแปลว่าเช้าเนี่ย4เม็ดเย็นเนี่ย4เม็ดโอเคเนาะคือตัวที่พี่ที่ทานอยู่จะเป็นตัวฟื้นฟูสร้างเซลล์กระดูกอ่อนกับตัวที่ฟื้นฟูเส้นประสาทอักเสบนะครับทาน2ตัวคู่กันเช้า4รวมแล้วเป็นเช้า4เย็น4อันนี้ถือว่าเป็นการทานแบบ
ใช่ ใช่
double dose มากๆเลยเพราะปกติแล้วเนี่ยทานแค่อย่างละ2เม็ดก่อนนอนก็พอโอเคแต่พี่ตี้คือมันปวดมากอะเนอะก็ทานไปแบบนั้น3วันดีขึ้น
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่เพราะความอยากหายของเรา
ตอนนี้กินไปกี่ชุดแล้วครับ
ตอนนี้เข้าชุดที่2ค่ะ
เข้าชุดที่2ที่กำลังทานอยู่
ใช่อาการพร่ามัวใน อาการพร่ามัวจากการมองเห็นมันจะไม่มีแล้ว
อื
จากการที่เรารู้สึกว่าเราเดินเหมือนเราเดินหัวทิ่มมันก็ไม่มีแล้ว
ม อืม
คือตาเราสว่างขึ้น
ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการนะครับหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกหลังเสื่อมนะครับเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับสวัสดีครับ